มูซังคิงตัวนี้สวยๆ ครับ ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเกษตรข้างบ้าน channel นะครับ ครับ ค่ำนี้ก็เป็นค่ำของวันที่ 16 กันยายน 2565 นะครับ ฝนก็ไม่ตกครับ ค่ำนี้ครับ อากาศแจ่มใส ผมก็เลยจะมาฉีดไตรโคเดอร์มาให้ทุเรียนครับ เพราะว่าทุเรียนที่ปลูกโดนฝนมานานแล้วนะครับ วันนี้ฝนหยุดครับ ไม่ตกครับ อากาศแจ่มใสดีก็เลยจะมาฉีดไตรโคเดอร์มาให้เขาจักนิดครับ กันเชื้อรานะครับ เพราะว่าไตรโคเดอร์มาก็ทำเองนะครับ มีเป็นถังใหญ่เลยครับ ไม่ต้องกลัวมดครับ ไม่มีปัญญาจะฉีดครับ เดี๋ยวไปฉีดกันเลยครับ <laughs> อากาศสดใสแบบนี้สมควรฉีดแล้วครับ ไปครับ ไปฉีดเลยครับ ไปครับ ครับ นี่ครับ ไตรโคเดอร์มาครับ ผมทำไว้หลายอาทิตย์แล้วนะครับ หมักไว้ ครับ สวยงามครับ ยังไม่ได้กรอกใส่ขวดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะกรอกใส่ขวดไว้ครับ แต่เดี๋ยววันนี้มาฉีดทุเรียนก่อนครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ โอ้ กลิ่นคือจะอร่อยครับ หอมคือสาโทนี่ครับ หอมคือสาโทเลยครับ ผมว่ากลิ่นคือจะอร่อยดีครับ ทำเองครับ ต้องกลัวใส่เลย ขึ้นขันเลยครับ ทุเรียนก็มีไม่กี่ต้นนะครับ อากาศเย็นๆ ช่วงนี้เหมาะสำหรับฉีดไตรโคเดอร์มาครับ เชื้อก็จะไม่ตายนะครับ แดดไม่ร้อนครับ ถ้าอย่างนั้นฉีดเองต้องฉีดตอนค่ำครับ ฉีดไตรโคเดอร์มา แต่ถ้าฉีดปุ๋ยต้องฉีดตอนเช้าครับ ครับ นี่ครับ ทุเรียนครับ โอ้ ฉี หนามดำนะครับ ต้นนี้ ต้นนู้นหมอนทองครับ จี้โคนต้นเลยครับ โคนต้นก็ชอบเป็นเชื้อรานะครับ ชอบเป็นเชื้อรา ฉีดจี้เลย จี้โคนต้นเลยครับ ร่างรัดสวยๆ นะครับ รอบข้างนี่ก็ฉีดได้นะครับนี่ สองหัวครับ ไตรโคเดอร์มาเยอะแยะ ทำเองได้ขยายเองได้ไม่ต้องกลัวครับ นี่ครับต้นหมอนทองสวยๆ กำลังรัด โลด แถวโคกแถวอะไรก็ฉีดได้หมดนะครับ โคนต้นก็จี้เลยครับ นี่ครับต้นนี้สวย สวยงามมากครับ พอช่วงตอนค่ำเขาจะนอนหลับนะครับ ทุเรียนเขาจะนอนหลับแบบนี้แหละครับ ค่ำก็หลับ เช้าก็ตื่น นี่เป็นลองกองนะครับ ลองกองก็ฉีดครับ นี่เป็นนี้ครับ ฉีดให้หมดทุกอย่าง จำปาดะครับ ขนุนจำปาดะ สวยงามครับ อันนี้ขนุนแดงสุริยา นี่เงาะโรงเรียนครับ เงาะโรงเรียนกำลังรัด สวยๆ นี่ขนุนทองประเสริฐครับ นี่เงาะโรงเรียนครับ เงาะโรงเรียนต้นนี้รัดสวยงาม มูซังคิงต้นนี้สวยๆ ครับ พริกก็ขีดได้นะครับ พริก อันนี้ฝักครับนี่ แฟง แฟงก็ขีดได้ พริกก็ขีดได้ ขีดได้หมดแล้วครับ ไม่ให้เขาเป็นเชื้อรานะครับ ที่ก็ตกลม ฝนดีเกิน จักจะฟื้นไหม ก็ดูดู ช่วงนี้ก็ธรรมดาแล้วครับ ช่วงหน้าฝนแล้วครับ ครับ สับปะรดครับ สับปะรดปัตตาเวีย สายน้ำผึ้งครับ สับปะรดปัตตาเวียสายน้ำผึ้งครับ อันนี้เป็นซุปเปอร์ฮักนะครับ สับปะรดฉีกตา ได้หน่อมาแห้งแห้ง <laughs> แต่ยังไม่ตายเลย มีหลัดก็ไม่หลัด ไปดูดู หลัดถึงไหม แต่จะมีฟืนอยู่หนึ่งหรอก พรุ่งนี้ต้องตัดหน่อไม้ มังคุดนะครับ กระท่อมก้านแดงครับ ส้มโอเวียดนาม ลำไยปิงปอง ไม่หลัด ต้นพันธุ์ไม่ดีครับ ก็ต้องหาต้นพันธุ์ใหม่ ลำไยปิงปอง ตัดนิดหนึ่งให้ดูจะเป็นไหม ซื้อทางอินเทอร์เน็ตกว่าจะมาถึงเองก็ เขาก็เหี่ยวนะครับ ลองกองก็ยังไม่หลัดนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีฉีดไตรโคเดอร์มาให้ทุเรียนครับ ไตรโคเดอร์มาเองทำเอง เองก็ฉีดได้กันนี่แหละครับ อยากฉีดเมื่อไรก็ฉีดได้ครับ ไม่ต้องกลัวเชื้อราครับ ทำเองได้กันนะครับ ทุเรียนก็จะไม่ตายด้วยเชื้อราแล้วครับ ถ้าจะตายก็ตายด้วยแล้งกับฝนนะครับ ทีนี้เชื้อราก็หมดห่วงแล้วครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรข้างบ้าน channel ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ